ชุมชนวัดบ้านค่ายคือชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดระยอง ซึ่งอยู่ทางตอนบนของแม่น้ำระยอง วัดบ้านค่ายนี้สังกัดมหานิกาย อยู่ในเขตปกครองสงฆ์ตำบลบ้านค่าย ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย แต่เดิมวัดนี้เรียกขานกันว่าวัดชัยชมพูพล ซึ่งมีความหมายว่าชัยชนะศึกในแผ่นดิน วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ในยุคที่ขอมกำลังเรืองอำนาจ ซึ่งจะเห็นได้จากซากปรักหักพังของโบสถ์เก่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโบสถ์ขอม หรือจะร่องรอยของศิลาแลงและเสมา รวมถึงธรรมจักรที่มีลวดลายศิลปะในแบบขอม ซึ่งจากการพิสูจน์โดยกรมศิลปากรพบว่ามีอายุมากกว่า 1,000 ปี วัดแห่งนี้เคยเป็นป้อมปราการไพร่พลช้างและม้าศึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในสมัยที่พระองค์ได้นำทัพไปกอบกู้เอกราชให้บ้านเมืองจนได้รับชัยชนะ ต่อมาวัดแห่งนี้ได้ถูกทิ้งร้างมานาน จนกระทั่งนายตาล ชาวระยองผู้หนึ่ง ได้มาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณแถวๆวัดนี้ จึงได้ขอแรงให้ชาวบ้านมาช่วยกันสร้างกุฏิขึ้น และอาราธนาอุปัชฌาย์แป้นจากวัดน้ำวงเวียนตะเคียน7ต้นให้มาจำพรรษา เล่ากันว่าในครั้งหนึ่ง มีพระสงฆ์ในวัดเกิดแตกแยกกัน เพราะไม่มีอุโบสถที่จะใช้ประกอบสังฆกรรมต่างๆ หลวงพ่อแป้นและประชาชนในแถบนั้นจึงคิดสร้างอุโบสถขึ้นมาใหม่ แต่พิจารณาแล้วว่าวัดนี้ไม่เหมาะสม เนื่องจากอยู่ใกล้กับแม่น้ำระยอง อาจทำให้มีผลกระทบจากกระแสน้ำที่ไหลผ่านมาเซาะตลิ่ง จึงได้ย้ายที่สร้างวัดลงมาอยู่ทางตอนล่าง ซึ่งตอนนั้นนายเรืองเป็นผู้ถวายที่ดินให้วัดราว 40 ไร่ เพื่อสร้างวัดใหม่ขึ้นมา ชาวบ้านจึงเรียกวัดเดิมว่าวัดบน ส่วนวัดใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่นี้เรียกว่าวัดล่าง และปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นวัดบ้านค่าย ว่ากันว่าที่วัดนี้ได้ชื่อว่าเป็นวัดบ้านค่ายนั้น ก็เพราะว่ายังมีซากค่ายปรากฏอยู่ทางเหนือของวัด ซึ่งถึงแม้จะถูกทำลายไปมากแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีคันดินปรากฏให้เห็นอยู่ ส่วนอุโบสถในปัจจุบันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2507 โดยสร้างแทนอุโบสถหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมไปมาก และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์หลังคาอุโบสถใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2551 สำหรับมณฑปวัดบ้านค่าย สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2454 โดยหลวงพ่อวง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้นเป็นผู้ริเริ่มและออกแบบในการก่อสร้าง โดยหลวงพ่อท่านได้ความคิดมาจากการไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี และได้เห็นรูปแบบแถวแถวจังหวัดลพบุรี จึงได้นำรูปแบบมาสร้างเป็นมณฑปณวัดบ้านค่ายนี้ขึ้นมา และยังได้นำรอยพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธรูปรศหรือรัตนโกสินทร์ศก130 มาตั้งไว้บนฐานกลางมณฑปชั้นใน เพื่อให้ประชาชนได้ปิดทองมาจนถึงปัจจุบันนี้ ลักษณะของมณฑปนั้นก่ออิฐถือปูน ตั้งอยู่บนฐานสูงและมีลานประทักษิณสามารถเดินได้โดยรอบ ส่วนยอดบนสุดนั้นเป็นเสาไม้ มีลูกแก้วสีเหลืองตั้งอยู่บนยอดหนึ่งลูก หลังคายกจั่วทุกด้าน หน้าบันตกแต่งด้วยลายเทพนมและลายกนก และมีของสำคัญของวัดที่เกิดขึ้นพร้อมกับมณฑปอีกอย่างก็คือ 1. ตู้พระธรรมเลือดเลอะ 2. คัมภีร์ที่ใช้เลือดผีตายโหงมาเขียน 3. ภาพเขียนพระเวสสันดรชาดก 13 ผืน ที่เขียนได้อย่างสวยงาม โดยใช้สีธรรมชาติ วัดบ้านค่ายยังมีอีกตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาว่า มีเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่ 7 ของวัด คือ พระครูวิจิตรธรรมานุวัตรหรือหลวงพ่อวง ร่ำลือว่าพระครูนั้นเชี่ยวชาญในเรื่องของไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ และแพทย์โบราณ ทำให้พระครูมีอภิญญาจิตสามารถหยั่งรู้ ว่ามีทรัพย์สมบัติฝังอยู่ใต้ดินตามจุดต่างๆของบริเวณวัด พระครูจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขอสมบัตินั้นจากเจ้าของเพื่อนำมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ว่ากันว่ามีสมบัติล้ำค่าปรากฏให้เห็นตามที่ต่างๆ พระครูจึงได้นำสมบัตินั้นมาแปรเปลี่ยนเป็นเงิน และนำมาบูรณะวัดตามความตั้งใจ จนกระทั่งมีเสียงร่ำลือมากมายจนถึงหูชาวบ้าน ทำให้ผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร และศาลาการประเรียนรวมทั้งกุฏิจนเสร็จสมบูรณ์ หลวงพ่อวงแห่งวัดบ้านค่ายนี้ ท่านเป็นภิกษุสงฆ์ที่ทรงไว้ด้วยศีลาจารวัตร ร่ำลือกันว่าแม้แต่น้ำพระพุทธมนต์ที่หลวงพ่อวงได้กระทำพิธีขึ้นนั้น แค่ได้ยินเพียงแค่ชื่อก็ศรัทธาเสียแล้ว คือพระเจ้าห้าพระองค์หรือน้ำมนต์ดอกบัวบาน นับว่าท่านนั้นเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างเป็นที่ประจักษ์เลยทีเดียว ส่วนเจ้าอาวาสวัดบ้านค่ายในปัจจุบันนั้น ก็คือพระครูพิพัฒน์ชยาภรณ์หรือหลวงพ่อวันชัย ซึ่งท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายด้วย และท่านยังเป็นพระนักพัฒนาและนักปกครอง เป็นพระนักปฏิบัติ นักเทศน์ และเป็นพระผู้มีความเมตตากรุณา พัฒนาวัดจนได้รับการประกาศเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น และเป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไป วัดบ้านค่ายไม่ได้มีแต่เพียงประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาเพียงเท่านั้น แต่ยังมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตาก มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณให้ได้กราบไหว้ขอพร มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง มีอาสมถ้ำจำลองของปู่ฤาษีพยัคฆาดาบสให้ขอโชคขอลาภ และก็ยังมีเจดีย์สามพี่น้อง ที่ยอดของเจดีย์ทั้งสามบรรจุดาบของพระเจ้าตากสิน วัดบ้านค่ายจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ หากมีโอกาสควรแวะมากราบไหว้ แวะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต